แล้วดงอ่ะ
เจนอยู่กับบิว4ตัวในห้องหิน
ไปครับหลุดไปเลยไปเลย ไปครับหมดแล้ว ครับปิดธง
หมดแล้ว
เร็วครับเร็วครับ
ปิดธงให้ได้
ช่วยน้องหินได้4ตัว
เร็วเร็วครับ
สวยครับหมดแล้วสวย
ตีหินอยู่ตีหินอยู่ แตกแล้ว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  แตกแล้วแตกแล้ว เจนอยู่กับบิว4ตัวในห้องหิน
ไปครับหลุดไปเลยไปเลย ไปครับหมดแล้ว ครับปิดธง
หมดแล้ว
เร็วครับเร็วครับ
ปิดธงให้ได้
ช่วยน้องหินได้4ตัว
เร็วเร็ว
ครับ
สวยครับหมดแล้วสวย
ตีหินอยู่ตีหินอยู่ แตกแล้ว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  แตกแล้วแตกแล้ว แตกแล้ว
โซนครับโซนโซนโซนเลยโซนเลย
ทีมงานรอเย็นหน้าวับมาเลย
มันจอดแล้วนะมันจอดแล้วนะ
ปากีรอย่อนเดินมาเหยียบแล้วนะ
ได้ค่ะ
จอดแล้วนะเดี๋ยวเอาไปดูให้แป๊บนึง
ไอสัตว์รวมเป็นวันเลยเฮีย
มาเสร็จแล้วนะ
ตวง
จะเข้าแล้วนะจะเข้าแล้วนะ มันจ่อใกล้ๆแล้วเนี่ยน่าจะมีระเบิดหุ่นงามเลยเนี่ย
เออระเบิดไม่ติดหรอก
ดาเมจ
เอามาหน่อยอ่ะช่วยหน่อยก็ดี
แอปตัวนั้นออกมาหมุน
ตีหินอยู่พี่
เออตีไปตีไปบิว
โหไอเสี่ยวแจ็คฟอสไอสัตว์
มันออกมาหมุนไม่ยอมรับว่ามันโง่มาก
ตายโหงไป
แม่ง ไอ้นี่
ดันเข้าไปเข้ามาเลยเข้าเลยเข้าเลย
หายหาย หาย
มันรวมอยู่หน้าบ้านบานเลยวัยรุ่น
หายหาย หาย
มันรวมอยู่หน้าบ้านบานเลยวัยรุ่น
มีตีหินอยู่พี่
ที่มันขี้ชัด
เข้าครับโอ้ยังไม่เข้ากันเลยยังไม่มีใครขยับเลยสั่งเข้า
go go go
หยุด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 รอเพื่อนก่อนรอแรงก่อน
นี่ผมกดอ20ให้วอนี้วอเดียวเนี่ย
หยุดครับหยุดครับหยุดแลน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 มาข้างหน้าแลนมาข้างหน้าข้างหน้าหยุดก่อนให้แลนนำ
เรโวแล้ว
ไปครับไปครับไปครับว่าเตรียมเข้าจับนะ มาครับมาครับขยับเลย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 เข้าเลยเข้าเลย
กำลังพิมพ์ปรับผมหน่อยเร็วขอบคุณครับ
เข้าครับเข้าเข้าเลยเติมไปนะเติมไปนะ
โดนในนี่ว่ะโดน
อยู่ในกลุ่มตัวเองทำไมต้องขุดด้วยครับ
เร็วค้ำอยู่กูค้ำ
ไปครับเติมครับเติมครับข้างหลังเติม
ไปครับปิดธงเลยพี่หมดแล้วไปหมดแล้ว
ไปครับไปครับปิดธงเลยค้างค้าง
โอ้โหเฮ้ย
เร็ว
เฮ้ยค้างจริงว่ะถูกตัดเลยแม่ง
ไวครับไวไว
ค้ำไม่ไหวจนกูต้องวิ่งกลับมาแล้วเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยเติมใหม่ดีหมดแล้วนะ
เติมเติมเติมหน่อยเติมหน่อย
ประกาศแม่งลงแล้วอ่ะ